มา มานั่งเฮ้
เอาอีกแล้ว
ดูนั่ง คลิปนี้ครับนี่
ตาย
แม่เป้ง ไข่มดแดง โอ้โห เท เท เดี๋ยวมาดูกันว่าในนี้มันจะได้เยอะแค่ไหน
เทนะ
เทเลย
เทหึมนะ
เออ ค่อยๆ ดิ ยก เออ ยกสูงหน่อยดิ เทสูงหน่อย เออ มาแล้ว ไข่มดแดงครับ ดู คอยดู ดูไข่มัน มาแล้ว มาแล้ว โอ้ โอ้ย ลงมากวาด เดี๋ยวเพิ่งนะ อื้อหือ โอ้โห ไข่มดแดงครับ คลิปนี้สำรวจจวดจาด ฝากกดติดตามทางเพจของเจดีแม็กไม้เอกไว้ด้วย เพราะว่า อื้อหือ วันนี้ลาภปากเลย สั่งได้เด้อ โอ้โห มีทั้ง ดูนี่ นี่ ขาวๆ อวบเลยเห็นมั้ยนี่ นี่ นี่ก็แนวคั่ว นี่ ไป เดี๋ยวเจอกัน สำรวจจวดจาด สวัสดีครับ